ดีครับพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งสภาพหลังจากพายุมาเมื่อคืนนี่ครับต้นบะฮุงเราพอคือเป็นจังซี่ <laughs> พี่น้องมองดูต้นบะฮุงขาดเลยพี่น้องเลย เออมาเอาไปตำเลยพี่น้องมาเอาไปตำบ้าเบี้ยกับเหยี่ยวเมียจักหน่วยสองหน่วยกันละนี่เนี่ย ต้นบะฮุงขาดเลยพี่น้องว่า สังกะสีปิวเว่นสังกะสีมาทิ่มอยู่นี่คอลอยอยู่ข้างในพุ่นน่ะเบิ่งกันก่อไผ่ก่อนี่จะได้ยังพายุออกไปเลยที่บ่นี่ อ่าพายุพัดโคนลงมาเลยพี่น้อง
ไม่ตัดวันนี้พอบ่ผิวอ่ะ
เอามันเป็น ที่ โอ้ครับครับครับเอาแต่อันนี้มองคนสารเนี่ยก่อไผ่กันล่มมาตั้งกระหน่ำเพื่อนให้เรียบร้อยเลย อันนี้ใครเนี่ยอันไปทางพุ่น โอ้ <laughs> เอาวันนี้แม่ของมันไม่เห็นยังครับ
หาหน่อไม้
หาหน่อไม้พี่น้องเอา ฝนฟ้ามาเพิ่นก็หาหน่อไม้พี่น้องเอาเห็นแล้วพี่น้องเห็นว่า
นี่คือของข้างในกัน
อาจะเข้าไปในก่อนพี่น้อง อันแรกแหกมันซ้ำสิแกงพี่น้องเห็นป่ะเนี่ย เอ้ย ไปเข้าไปข้างในพี่น้อง
สอง
ไปพี่น้องมนไปเฮ้า ไป พี่น้องเอาเบิ่ง เอ้ย กำลังขึ้นเนาะแม่เนาะ โอ้ย ผ่านเด้เนาะใหม่ใหม่ๆเนี่ยนะ
อืม
ไปน้อง อุปสรรค โอ้ยพี่น้อง ก่อนสิหาผ้าน้องมน หาน้องใหม่เบิ่งเห็ดเมียงเนี่ยเห็ดบ่
เฮ็ดทานออกจนว่าเต็มพายะอยู่เน่าเบิดื
อ ม
มีคนมาหา
เอาในนี่คือมีเห็ดทานบัดนี้
มีอะไร
อืมพี่น้อง เบิ่งเห็ดทานพี่เบิ่งเน่าหมดนี่เห็นบ่นี่
อืม
มันดำนะแม่นหมดเด้นี่
มีคนเขามาหาหาแต่ป่านั่นป่าเดียว
เออ อืม
เผาไปเลย
พี่ เห็นบ่พี่
เงินเบิดเลย
เท่าหมดเลย หลายครั้งอีหลีเนาะแม่เนาะมึงดูพี่น้อง
เออ <laughs> เผาเลยเฮ็ดทานนี่
เต็มหมด เท่าหมดเห็ดทาน
มีคนมาหา
อืม เอาว่าไปสิเว้าเรียงกันยังไงฟังข่าวไล่มาเนี่ย
เรื่องอะไรอ่ะ
มันข่าวไล่
ไม่มีคนทำ
สาวมันจมไม่เบาเพชรตาตายเป็น งูซ่าหัวก็เศร้า มันกาแบตเตอรี่รถคู่ชีวิตเบาเพชรน่ะแบตแบตเตอรี่รถอีดำข่อยนั่นล่ะอี อีสุสีดำข่อยนั่นล่ะสีล้อข่อยนั่นล่ะ ขี่มันมาสองปีแล้วพี่น้องแบตเตอรี่มันเปลี่ยนในสองปีมันก็หมดสภาพเนาะหมดอายุการใช้งานมันเนาะ บาในภาษามนชีไปจังได้จังไปดับอยู่ถนน <laughs> ดับอยู่ถนนแล้วสตาร์ทบ่ติดบาทดิ โอ้ย ได้เอาแบตเตอรี่รถเต่าพอไปพ่วงไปเลยจังสตาร์ทได้สาวมนจมปูดปูดเลยพากันไปเฮ็ดยวนบีควิกตอนนั้นแม่เขาเอิ้นเนาะอยู่หน้าโลตัสเนาะ หมดจักบาทแล้วแม่
สี่พัน
หมดสี่พันกว่าบาทพี่น้องแบตเตอรี่แบบแห้งมันมันลูกสี่พันหนึ่งร้อยแต่ว่า อ่าบ่าวเพชรเอาลูกเก่าเทิร์นน้ำเพิ่นเลยได้สามพันหกพี่น้อง ข้าวช่วยของบ่าวเพชรตะเศร้าเลยมื้อนี้ คู่ชีวิตจัดเป็นข่อย ไอ้มีบ่น้องใหม่เฮาบ่ มีหยังบ่เพชรก็อยากเว้าให้พี่น้องฟัง <laughs> อย่าว่าอันนั้นมันตลกว่าสาวมนดาบ่าวเพชรอะไรจะตายเป็น ดับก็ไปดับที่ถนนเนาะ ฮะ
จะขี่รถอะไรเนาะ
อืมเอามึงดูก่อน ปล่อยแล้วพี่น้อง มันก็ตามใส่งานพี่น้องมันสองปีกว่าได้แบตหน่วยละบ่ได้เปลี่ยนได้เทีย มันก็เตือนมาเป็นอาทิตย์แล้วล่ะแต่มันก็ยังสตาร์ทได้อันมามื้อนี้มันเป็นหยังบ่ ดับปุ๊บสตาร์ทบ่ได้ไปหาไปหาหมอก็ว่าได้เนาะสร้างสร้างก็คือหมอเนาะหมอรถ ก็ซ้ำหมอคน เขาเลยบอกว่าแบตเตอรี่มันตามอายุมันนะพี่มันไม่เก็บไฟแล้วว่าซั่นว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเลยครับว่าซั่น เปลี่ยนก็เปลี่ยนตัวครับเนาะ
ตอนเก่าเข้าไปเห็นยัง
เขาก็จะไปเฮ็ดใหม่ละไป modify ใหม่ โอเค อืม อ่ะพี่น้องมาหากอมันเนาะอีก เอาพี่น้อง
แม่นบ่ทำไมอันนี้คือเป็นดินนูนๆ
แต่ถ้าขอบูจากเขาเบิ่งว่าเป็นเลย
<laughs>
แม่นบ่ซั่น นั่นโอ้เสี้ยนนี่ดีพี่น้อง แม่นนี่ดี
เสียมก็บ่ได้เอามา
อืม งามเนาะ บัดนี้มันก็สิโค้งมันก็สิขึ้นมาที่แม่บัดนี้ งามนั่นนะ
อืม
พุดขึ้นมาเป็นนอแดง อันนี้เขาเรียกหนอดังดินเนาะ อันนี้แหละแซ่บแม่เนาะแม่ ว้าหนอบุญใหญ่ น้องมึงดูวันขุดทองคำ ก็คือว่าจะขุดขุมทรัพย์ติแม่ ขุมทรัพย์อยู่ในดินที่เขาว่าเนาะ ระวังมือเจ้าลุยไปใส่มีดเลยล่ะ เสียนอยู่แล้วคนนี้ฟังเสียง ปาดเข้าไปปาดเข้าไป โชว์นู่นแม่เอายากอะไรกันเลย
นอนางดิน
โอ้โหสุดยอด
ใส่กระสอบ
เคลียร์หายอยู่นี่พี่น้อง ยุ่งกับพ่อยุ่ง อันนี้ปลายุ่งไล่เลยพี่น้อง ยุ่งไล่ก็พระเวสสันดร เอาหมุนเข้าไป จอมมุน ไปพี่น้อง สามมนว่าพ่อแก่งมาแล้วนะ พ่อแก่งไปเองเจ้า
พอแล้ว
นี่พาพี่น้องหาซื้อไว้ที
ไปทำมันเยอะแยะ
เสียหาย เฮ็ดเฒ่าหมด
ประมาณสามโมงที่แล้ว
อืม มันเฒ่าหมดพี่น้องเอามาพี่น้องบัดนี้ สาวมนว่าอดบ่ได้สิมาเอานอนนี่นำ อืม เอาแม่ โอ้ยเสียง เสียง ครับโอ้ย ได้แม่ มาโชว์กันนะแม่ ภาพจะมางามเลย ได้ เอาพี่น้อง พ่อกินบ่ โอ้ยกินบ่หมดพี่น้องเนี่ย ไปนอนด่างดิน ก็นอนกำลังโค ไอ้ผักสวนครัวพี่น้อง พอเราปลูกไว้ ผักกระแยงแล้วก็ ถือฝนถือหยังมันก็เป็นจังซี่
เฮ็ดทานอยู่นี่ออกแต่ว่าเต็มเบิดป่า
อันนี้ต้นหอม
เฮ็ดทาน
เอาพี่น้องปอกวันนี้ เอาพ่อแกง หน่อไม้นี่ต้มสองน้ำแกงพอดีแซ่บอันน้ำเดียวมันก็ขมนะพี่น้องหน่อไม้นี่ แน่นอนแม่
อืม
มันบ่คือพวกสังไผ่พวกกันหน่อไม้หวก
น้อยแดง
อืม
แกงแซ่บคือกันน่ะ
อืม
สดคือกัน
เพิ่นก็ปอกพี่น้อง แต่ว่าคันไปเข้าไปในป่านี่นี่มันต้องส่งขายาวแขนยาวเด้อพี่น้อง ยุงมันหลายหลาย วันกองทัพทหาร อืม อืมว่าวิธีปอกมันได้แข็งมันก็ตัดถิ่มเอาตอนอ่อน
ได้ผู้แกง
อืม มีพี่น้องเพิ่นว่าคันน้องมนต์หาหน่อไม้มายามใดปอกให้เบิ่งแหน่ข่อยมักมักเวลาเราปอกหน่อไม้ข่อยปอกยามใดข่อยฟันขาดทีละครึ่งเลย <laughs> เพิ่นว่าจั่งซั้น เอฟ ซี เอาผู้ปอกบ่เป็นก็ก็ก็ยากคือกันอยู่เด้พี่น้องเอ้ย คันผู้เฮ็ดเป็นศีลจั่งน้องมนต์นี่มันบายขึ้นก็เฮ็ดคือง่ายอะนะ เห็นบ่ เห็นบ่เพิ่นน่ะเพิ่นเฮ็ด ส่ำนี้ก็กินบ่หมด เพิ่นก็ได้จักอันล่ะนี่ได้ อ่า ห้าหกหน่อมาได้ล่ะเข้าไปคราวเดียวได้หน่อนางดินอันหนึ่ง เพิ่นบ่ได้มีเสียมเลยคันมีเสียมมันสิหาคักกว่านี้อยู่ อัน
ยุ่งพี่น้องเอ้ย
มันยุ่งนำเพิ่นมีถือแต่มีดบางอันเดียว อืม เฮ้ยส่ำนี้ก็ได้หม้อบักใหญ่แม่นบ่แม่ แกง กินเหยื่อพู้นแหล้วนี่ เนี่ยพอดีกำลังพุดขึ้นจากดินเลยนี่แม่นบ่ นี่ล่ะหน่อมันแซ่บที่สุดนะ คือหน่อนางดินนี่ <laughs> หน่อหวาน
ต้ม
อืม
ต้มเลยอัน ต้มเป็นนอแบบนี้พี่น้อง
เอามาแกะกาบเลย
อืม
อ๋อ
มันกินกับน้ำพริกกะปิโอ้ยแซ่บ
อืม ระวังมีดเสียบ มือเจ้าของ สำหรับคลิปนี้ก็มาหาหน่อไม้แล้วก็เว้าเรื่องข่าวร้ายให้ฟัง แล้วก็อั่น ได้หน่อนางดินหน่อหนึ่ง คลิปนี้
ทำไมต้องว่าข่าวร้ายด้วย
เอาเสียเงินแต่เรา <laughs> อาลาพี่ลาน้องเท่านั้น
อืม อืมก็แกง
โชว์กัน อืม
อืมพี่น้องคะ
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม
บ๊ายบายจ้ะ